เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีคำพูดและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะเจ้าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชมได้ก็ชม ชมไม่ได้ก็ต้องทนชมต่อไปนะคะ ต้องกราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันกันอีกแล้วค่ะกับช่องพี่บีพี่โบนะคะวันนี้เรามีเกมมาให้เล่นค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกม
วันนี้เกมอะไรคะพี่โบ
ปาไข่ค่ะ
เกมปาไข่นะคะ กติกาของเรานะคะก็คือจะหมุนช้อนนะคะ
หมุนช้อน
ถ้าเกิดช้อนอันนี้หมุนไปโดนที่ไข่นะคะปลายช้อนอันนี้นะคะ
ปลายช้อน
หมุนไปตรงที่ไข่ก็ให้คนนั้นวิ่งมาหยิบไข่ลูกนึงแล้วก็ปาแล้วคนที่เหลือที่ยืนอยู่ที่ไม่โดนช้อนก็ต้องวิ่งหนีแล้วคนนี้ก็เอาปาไข่ไปให้โดนคนนั้น
ไข่ แล้วคนที่เหลือก็ปา ค่ะ ใครโดนไข่ก็แพ้ค่ะออก
แพ้ไปค่ะส่วนคนถ้าเกิดคนปาไข่ไม่โดนใครคนนั้นก็ต้องออกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ โอเค
เออ ส่วน
ใครเป็นผู้สุดท้ายนะครับพี่บีมีเงินรางวัลให้ 2,000
แต่
แต่
วันนี้ทั้งใดทั้งนั้นนะคะ วันนี้ต้องถ้าเกิดคลิปนี้เราไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาของกินมาเล่นหรือมาทำเล่นเราแค่ทำคลิปนี้เพื่อคลายเครียดเท่านั้น
มาเล่น
ถ้าเกิด
เพื่อความบันเทิงค่ะ
เพื่อความบันเทิงถ้าเกิดคลิปนี้ดูไม่เหมาะสมหรืออะไรประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยที่นี้นะเจ้าค่ะ
ใช่จ้ะ ขออภัยมาณที่นี้นะคะ
เพียงแค่ว่าเราอยากทำให้มันดูแบบคลายเครียดสนุกสนานแค่นั้นค่ะ
จ้ะ เริ่มกันเลยไหม
เริ่มเลย
เดี๋ยวหนูเป็นคนหมุนนะ หมุนให้นะ เอายัง
ห้ามออกนอกชายคาเหรอ
นี่นะแค่ยืนอยู่แค่นี้นะ คนไปหยิบไข่อะคนนั้น คนพวกนี้วิ่งออกไปนู่นได้ ห้ามเลย
3 4เริ่ม
โดนใครอ่ะโดนใครอ่ะ ไม่โดน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาไว้อ่ะ
คือมันไกลไป
ไม่โดน
มาทางนี้สินะเพื่อนตัวเอง
3
จะเพื่อนตัวเองชี้มาทางตัวเองเราทำไงเรา
4 กุยใช่ไหม
โดนใครอ่ะโดนใคร
มีปากแตกเลย
อ้าวรอบนี้นะคะไม่มีใครโดนค่ะ
ตกรอบ
พี่แตงตกรอบ
ผมเลือกนานมันว่าจะไม่ชี้ ไปแล้ว
เยี่ยมว่าแต่จะวิ่งไม่หยิบไข่อ่ะ
ก็ให้แตงเป็นคนหมุนไหม
รอบนี้แตงเป็นคนหมุน
โอเค
โอ้โห
ไปเลย
ออกไป
ขึ้นมา ไหนมา ปากไอ้กัน
หยิบไข่ไม่แตกคามือ หยิบปุ๊บแตกปั๊บ
ตายแล้ว
รอบนี้พี่เต้ไม่โดนนะคะ
ไม่งั้นเต็มหวยบอลแน่
พี่เต้มาหมุนก่อน
เอา
3 4
โอ้โห
กูแน่เลยดูแล้ว
เฮ้ยปากคน
นี่คือหลังคา
ขอรองเท้าก่อน
เดี๋ยวกูถอดรองเท้าก่อนรอบนี้พี่ก้าวไม่โดนใครนะคะ
เฮ้ยทำไมเหลือกันแค่นี้อ่ะ
วิ่งเหนื่อยมากเลยนะ
พร้อม
โอ้ย
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
มึงพี่กูนะ โอ้ย
รอบนี้พี่พัดปาโดนพี่โบค่ะพี่โบตกรอบ
แดงเลยแทนที่ไข่จะแตกมันพี่โบโบน้องมันนะเนี่ยมันเล็งโบคนแรกเลย
รอบนี้พี่โบตกรอบค่ะ มาหมุน
เจ้าของเพลงตกรอบ
เอานะ
เล่นกันเองก็เลย
เอาละ
ก็
รอบนี้พี่ไก่ไม่โดนใครนะคะพี่ไก่ตกรอบ เริ่ม
โอ้โห มันโดนน้ำแล้วมันโดนน้ำแล้ว มันต้องหยุดแล้ว เมื่อกี้พี่เต้เขาบอกว่ากูอยู่ตรงนี้กูจะวิ่งไงทันวะ
เขาไม่คนโดนกูด้วย
สงสารแตงไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
โอ๊ย อีแตงรอบแรกก็ล่วงรอบนี้ก็ล่วง โอ๊ย
เอาหมุนต่อ
แหมจะไม่แย่งกูหยิบไข่ด้วย
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
รอบนี้แตงตกรอบนะคะ
เยี่ยหมุนนานจังวะ
เออว่ะ
ไม่โดนเลย
นี่
โอ้ยไปเลย
แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมหยิบมาสองฟองเลย นี่หยิบมาอย่างนี้เลยเมื่อกี้สองฟองเลย
อุ้ย
เฮ้ย
และทิศทางมาทางนี้เลยนะ
ไม่โดนใครเหรอ
ทิศทางมาทางนี้เลย
ฮะ
ไม่โดนใช่ไหม
โดนหลอดไฟ
โดนหลอดไฟนู่น โอ้ยรอบนี้บอลตกรอบนะคะ มา
เออหมุนแรงๆ เดี๋ยวดิพี่เดี๋ยว เดี๋ยวมันโดนสองคน
เดี๋ยว ไม่โดนคู่อ่ะ
นี่อีกนี่
ใครที่โดนเต็ม
พี่พัดโดน
โดน
ใครโดน
พี่พัดกลางหลังเลยพี่พัดโดนกลางหลังเลย
ตายงั้นพัดแพ้พัดออก
พี่พัดตกรอบเอ่ะเหลือกี่คนเหลือ 4 คนสุดท้าย
เหลือสี่คน อุ้ยความหวังของหมู่บ้าน
5 คน
ไหนเอา5
5 คน
คน อ่ะ3พร้อม
2,000 2,000 อ้าว
อ้าว
เดี๋ยว
อย่าทำกันเองนะ
เออ
มันหมุนยังไงวะ
หมุนอย่างเงี้ยพี่
เออไม่ต้องหมุนแรงเดี๋ยวมันกว่าจะหยุด
เอาหมุน
เดี๋ยวหมุนเบาก็หน่อยเดียวอีกกูว่า
เอาใหม่เลยไม่เอาใหม่เอาใหม่ มันยังหมุนใหม่เดียวเองเลย เจ็บ
นี่เราไม่ทันแล้วนะ
มันยังหมุนแค่เลย
โอ้ยกูเหนื่อย
มันยังหมุนแค่อยู่เลยก็มันที่จับเลย
หมุนยังไง
โอ้ยกูเหนื่อยอ่ะ
โอ้ยร้อนจะเป็นลม
ขำเหนื่อย ขำเหนื่อย
3 4
เออ
โอ้ย เหนื่อย
เดี๋ยว หมุนยังไง แล้วปลาอยู่คนเดียว
เดี๋ยว
อุ้ย
เหมือนพี่โอรู้ตัว
อุ้ยแดงเลยอ่ะ
ก็ต้องให้ด้วยดิ
เหมือนพี่โอรู้ตัวนะ เหลือ4 ข้อสุดท้าย
เฮ้ยเดี๋ยว
คนหมุนก็กลัวเหมือนกลัวจะโดนอ่ะ
โห
อุ้ยเปียกแล้วเปียกแล้ว
โดนพี่เตะอีกแล้วมั้งกูว่า
เกมนี้มันสนุกอยู่คนเดียวเลย
โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยเจ็บ
โอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ยกูเหนื่อย
เกมนี้มันสนุกอยู่คนเดียวไงเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ
เอาไปหมุนเหลือ3
ก่อน
คนสุดท้ายค่ะ
สองสาม
วู้ออกไม่โดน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 
เอ้ยไม่ได้
พอแล้วจ้ะ ไอเราก็ต้องกันจะวิ่ง
ตัวถอดรองเท้าไม่เดินลื่น
ดูปลายช้อนด้วยดูปลายช้อนด้วยดูวิ่งกันเดียว
กูมองไม่ทันปาไปแล้วเอาใหม่แล้วกัน
อ่ะ หนึ่งสองสาม
ไปเด็ก โดนแต่ไม่แตก ไม่มันปากไก่โดนไก่มันปลาเบา
เออ
โดนไหมโดนไหม
โดนแต่ไม่แตก
โดนแต่ไม่แตก
โดนแล้ว2 คน
เหลือ2 คนนะคะ
ไม่อันนี้คือคุยกันแล้วนะคนละพัน
ใครหยิบได้ก็ไม่ต้องปาโดนแล้วกัน
3 4
ไม่โดนไม่โดน
คือซ้ายกับขวาแค่นั้นเองซ้ายกับขวา
ไปจ้า
อารมณ์
ไม่ต้องวิ่งนะ
โอเค วันนี้ใครโดนไข่มั่งคะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ใครโดนไข่บ้างครับ
หอมละมุน
ก็คือเงินรางวัลเรายกเลิกนะคะโม
ครับ
อ้าว
คะโมคะ
แล้วแข่งทำไมวะ
โมคะ
ไม่โมคะเหรอ
โมคะสิ
เออโมคะสิเนาะเหนื่อยพร้อมกันเหนื่อยเหมือนกันหมดเนาะ
เล่นด้วยกันเล่นด้วย
ใช่
เออเล่นด้วยกันก็คือแบบเป็นเกมสนุกสนานเนาะโอเค
กัน
ใช
เดี๋ยว่ วันนี้ก็สนุกสนานเนาะไม่เจ็บกันเนาะ
ไม่เจ็บ
ดูหน้าคนได้รางวัลก่อน
ไม่ใครเป็นไรเนาะ
ไม่มีใครเป็นไรเนาะ
ครับผู้ชนะรับเงินรางวัลไป 2,000
2,000 กีบเท่าไหร่วะหารออกมากี่บาท
2,000กีบครับ
20 บาท
เออคุ้มอยู่
คุ้มอยู่โอเค
โอเค
สำหรับวันนี้นะคะเกมของเราก็เล่นแบบคลายเครียดสนุกสนุกไม่มีเจตนาที่จะเอาของกินมาเล่นอย่างบอกไปในต้นคลิปแล้วเนาะแค่ทำคลายเครียดสนุกสนุกทุกคนไม่ดราม่าไม่ว่ากันนะคะพวกเราแค่ทำผ่อนคลายทุกคนดูเฉยๆ
วันนี้ มาเล่น ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถเล่นเองที่บ้านก็ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไข่ก็ได้เล่นอย่างอื่นก็ได้ค่ะอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่เอาหินก็ได้หินปลากันก็ได้ค่ะได้ไม่ต้อง
โอ้หินปลาก็จะเจ็บอยู่นะคะ
โอเควันนี้ก็
โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย